สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม Free Fire แล้วก็วันนี้เราจะมาเล่นโหมดทั่วไปกันนะครับ เพราะเราก็ยังเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เพราะว่าเราก็ยังเป็นผู้เล่นใหม่อยู่ดีนะครับ เราก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากนะครับ เริ่มเลย
โอเค
แล้วก็น้องผมก็มาเล่นด้วยนะครับ
ไปลุยกันเลย ไปลุยกันเลย เย่ได้ลุยแล้ว อะไรอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ย พี่แจ็คอยู่ไหนอ่ะ โอ้ยมาต่อยอ่ะต่อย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 
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
เออเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่เลือกเอง
อันนี้เราเล่นสองคนกันปะเนี่ย
เอ้ย เล่นสี่คนเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เออ เล่นสี่คน
เราเล่นสี่คนเหรอเนี่ย
อืม
ไหนพี่แจ็คอยู่ไหน
ก็อยู่ด้วยเนี่ยก็อยู่ข้างๆนี่คนนี้คนนี้นะ
พี่แจ็คเป็นหัวหน้าเหรอ
คนนั้น
แล้วเขาเป็นคนจริงๆหรือว่าเป็นบอทเนี่ย
น่าจะคน
ลงกระโดดลงแล้ว น่ะได้ปืนแล้ว ไหน เฮ้ยใครเนี่ยใครเนี่ย ตายดิตาย ได้แล้วตายแล้วหนึ่ง โอ้ยกระสุนหมด
Double kill.
ไหนใครอยู่ไหน
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องไปไหนเนี่ย
ไม่รู้
โอ้เราลงมาในวงพอดีเลย
ไหนเราต้องไปไหน รอกันด้วยดิ
นะดูซิว่าศัตรูอยู่ไหนหมด โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วขับรถอยู่ตรงนั้นอะ เออน่ะมันขับรถอยู่ตรงนั้นอะ
โอ้ยกระสุนหมดง่ายจัด
Capturing the revival point.
โอเค
Still on cooldown.
เห็นแล้วมันอยู่ตรงนั้น
เข้าไปในบ้าน
มันออกมาแล้ว ยิงระยะไกลแล้ว
เรียบร้อย
ยิงระยะไกลเป็นไงล่ะโคตรเทพ
รูดก่อนรูดของรูดของ อ่ะเรียบร้อยหัวแตก สนุกจัดสนุกมากสนุกมากสนุกสุด
Resources here.
ๆหนูชอบใช้ปืนนี้มากเลยแต่เหลือแค่
Triple kill.
เป็นปืนเลย
Resources here.
เอ้ยเจอคนเจอคน
อยู่ที่ไหนกันหมด
นี่เจอคนเจอคน
Head there.
ปั๊ม
นะคนอยู่ที่ไหนอยากเก็บปืนแล้วเนี่ย
ปามีดได้ไหม
Quadra kill.
เออ
เหลือให้หนูด้วย
มาดิมาดิ โอ้รู้ยังรัว
มา
I need equipment.
คนอยู่ไหน
เอออยู่ในวงนี้ก็รอดแล้ว
แล้วหนึ่ง โอ้ยกระสุนหมด
ก็รีดิ
ไม่กระสุนหมดทั้งแม็กเลย
ก็เก็บ
เอารูดหนูอีก จะโคตรบิดอ่ะ
Resources here. I want it, thanks.
เพื่อนเราโคตรเทพอ่ะ
อืม เฮ้ยรอกันด้วยดิ
โหตอนนี้สภาพอากาศแบบฝนตกอ่ะ
เฮ้ยเจ็บปืน เออ
เอ๊ะมันรีแม็กยังไง
อะไรดีไหม เฮ้ยใครมันยิงกันนอกบ้าน
เห็นแล้วเห็นแล้ว นั่นอยู่ตรงนั้น
รีบวิ่งมาบิดก่อนเลย
โอ้ยขอด้วยขอด้วย เอ้าเฮ้ย
Head there.
หนูมีปืนระเบิดอยู่
เอ้ยใครตั้งไอวอลเนี่ย ยิงเล่นเลย
Resources here.
พี่แจ้งหนูมีปืนระเบิดอยู่
I want it, thanks.
หนักใช้ได้เลย ปืนระเบิด
ปืนระเบิดที่ไหนเบา
โอ๊ย
มีใครอยู่แถวนี้ไหมเนี่ย
ไม่น่ามีใครเลย
เห็นแล้ว
Still on cooldown.
เอ้า
ทำไมอยู่ดีๆหนูก็ว้าร์ปนะ แล้วทำไมพี่แจ็คค้าง
I need wall. Help me!
ว้าวขอโทษด้วยนะครับกระตุกนิดหน่อย
ในบ้านไม่มีอะไรเลย เรียบร้อย
จะชนะแล้วเหรอ
ค่ะหนูฆ่าได้เฉย แต่ก็ใช่แหละ จะชนะละ
เหลือผู้เล่นอีกไม่กี่คนเอง
พี่แจ็คหนูเอาดาบซามูไรกลับมาละ
โอเค มีเอฟคอยไหมเนี่ย โอ้โห มี1,400โอเค
เรียบร้อยใช้ดาบซามูไรฆ่าคนตาย
Resources here.
Head there. I want it, thanks.
ไหนใครอยู่ไหน พี่แจ็คอยู่ไหน
Head there.
คนมันอยู่ไหน
ไม่ต้องเข้าเขตเร็วขยับขยับเข้าเขตเข้าเขต เอ้ยมีคนแอบอยู่
ไอ้โฟ
เออไอวอลก่อน
Resources here.
แตก แตกไปหนึ่ง
เรียบร้อย ตายค่ะ ตาม
Resources here.
Capturing the target arsenal.
เก็บของก่อน
Resources here.
Dominating. Team wipeout.
Headshot เย้ เนี่ยครับทุกคนชนะแล้ว โอเคครับวันนี้พอแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ